ค่ะท่านผู้ชมคะเจาะข่าวเด้งในวันนี้ค่ะเราจะมาตามติดกันกับมุมมองนะคะของนักการเมืองแล้วก็นักเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อประเด็นการแพร่ระบาดระลอกใหม่นะคะของโควิด -19 กันบ้างเพราะนะคะไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะออกมาในรูปแบบใดก็ตามก็ดูเหมือนว่านักการเมืองแล้วก็นักเคลื่อนไหวทางการเมืองนั้นก็ไม่วายเลยค่ะที่จะมองทุกอย่างเป็นการเมืองและผลประโยชน์ทางด้านการเมืองไปซะหมดอย่างเช่นนะคะนายสมบัติทองย้อยหัวหน้ากาดคนเสื้อแดงซึ่งปัจจุบันนั้นนะคะมีหน้าที่เป็นหัวหน้ากาดม็อบคณะราษฎรหรือว่าม็อบ3นิ้วก็มีการโพสต์ละค่ะถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 เอาไว้จนกระทั่งนะคะมันกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงแล้วก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะค่ะท่านผู้ชมคะซึ่งเนื้อหานะคะใน Facebook ของนายสมบัติทองย้อยนั้นก็ได้ระบุเอาไว้อย่างนี้ค่ะ อะไรคือหลักฐานว่ามีคนติดโควิดจริงๆนอกจากคำพูดของคนในฝั่งรัฐบาลที่ปล่อยข่าวออกมาว่าที่นั่นติดเท่านี้ที่นี่ติดเท่านั้นตามที่ยอดนั้นแจ้งมาเคยคิดบ้างไหมว่ารัฐนั้นยอมที่จะปล่อยข่าวเสียเองเพื่อแลกกับการมีอายุของรัฐบาลไปจนครบเทอมส่วนประเทศและประชาชนจะเดือดร้อนแค่ไหนมันไม่เคยสนใจมานานแล้วเพราะพอแก้ไขอะไรไม่ได้ก็กู้มาแจกเพื่ออุดปากประชาชนซึ่งก็ได้ผลซะด้วยขอคิดนอกกรอบนะค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีอีกรายแล้วค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็คือสสของพรรคเพื่อไทยนะคะนางสาวจิราพรสินธุไพรค่ะในฐานะที่เป็นคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมเธอบอกค่ะว่าจากที่มีการยุติการประชุมลงกลางคันนะคะเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมและทางประธานคณะกรรมาธิการเนี่ยก็ยังสั่งงดการประชุมแบบกระทันหันอีกด้วยในวันที่ 18 ธันวาคมอีกครั้งหนึ่งและยังแถมท้ายนะคะด้วยในวันที่ 24 และก็ 25 ธันวาคมแล้วค่ะก็มีการงดการประชุมโดยให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เรียกว่านะคะเป็นการงดประชุมติดต่อกันถึง 3 ครั้งซึ่งนางสาวจิราพรเองค่ะก็มองว่ามันอาจจะกระทบนะคะไปถึงกรอบเวลาในการพิจารณาของกรรมาธิการที่เคยตั้งเป้าเอาไว้ค่ะว่าจะต้องให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 8 มกราคมปีหน้าค่ะค่ะและที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็ทำให้นางสาวจิราพรและค่ะมองว่ามันเป็นความจงใจของรัฐบาลหรือไม่ที่จะใช้โควิด -19 มาเป็นข้ออ้างนะคะในการยื้อเวลาแก้รัฐธรรมนูญและนางสาวจิราพรเองก็เลยขอให้ทางรัฐบาลนะคะเร่งแก้ไขปัญหาโควิดโดยเร็วแล้วค่ะ ยังไงก็ตามนะคะท่านผู้ชมคะจากท่าทีนะคะของทั้งนายสมบัติทองย้อยและรวมไปถึงตัวของนางสาวจิราพรนั้นก็ให้รู้สึกแปลกใจไม่น้อยนะคะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังคิดอะไรกันอยู่ค่ะถึงทำให้คิดได้ว่ารัฐบาลนะคะจะนำเอาเรื่องที่มันเป็นความเป็นความตายเนี่ยมาเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ทางด้านการเมือง และก็ในคอลัมน์อ่านเอาเรื่องค่ะที่เขียนโดยผักกาดหอมนะคะก็ได้ระบุเอาไว้ตอนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลทั้งสองคนนี้แหละค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าโควิดซะอีกก็ความคิดนะคะของคนประเภทฝ่ายแค้นเหล่านี้ว่าใช้อวัยวะส่วนไหนคิด คือโควิดเนี่ยนะคะว่าน่ากลัวแล้วนะคะ แต่ว่าวุฒิภาวะของนักการเมือง และรวมไปถึงแกนนำม็อบเนี่ยมันน่ากลัวซะยิ่งกว่าค่ะท่านผู้ชมคะก็เรียกว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะคะเข้าประเภทมือไม่พายเอาเท้าราน้ำจริงๆค่ะคือมุ่งหวังแต่จะทำร้ายซ้ำเติมประเทศของตัวเอง นอกจากจะไม่รู้แล้วนะคะว่าเขาเหล่านี้เนี่ยเอาอวัยวะส่วนไหนคิดหรือว่าสมองส่วนไหนคิด แต่ว่าก็ต้องขอบอกเลยล่ะค่ะว่าจิตใจของคนประเภทนี้นั้นคงจะคิดได้แค่เพียงว่าใครก็ตามที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับตนเองตนก็ทำได้แค่เพียงด่าด่าแล้วก็ด่าโดยที่ไม่ได้มองภาพรวมเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันคือเรื่องของประเทศชาติตัวเองค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย